สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สามทับหนึ่ง และป สามทับสอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์กิจกรรมของเราวันนี้อยู่ในเรื่องการหาผลหารและเศษที่มีตัวตั้งสองหลักตัวหารหนึ่งหลักและผลหารสองหลักโดยการหารยาวนะครับนักเรียนครับตัวตั้งสองหลักคืออะไรใครตอบคุณครูได้บ้างครับตัวตั้งสองหลักนะครับก็มีหลักหน่วยและหลักสิบใช่ไหมครับตัวหารหนึ่งหลักมีแต่หลักหน่วยคุณครูครับทำไมวันนี้เราจะได้ผลหารสองหลัก นะครับในชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้ผลหารหลักเดียวแต่ทำไมวันนี้ได้สองหลักนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันครับกิจกรรมของเราวันนี้อยู่ในแบบฝึกหน้าที่สิบเอ็ดหน้าที่สิบสองและหน้าที่สิบสามนะครับก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในข้อที่หนึ่งคุณครูมีตัวอย่างให้เรียนอยู่สองข้อครับนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับลูกเขาบอกเราว่าเก้าสิบสองหารสอง เก้าสิบสองเป็นตัวตั้งสองเป็นตัวหารใช่ไหมครับลูกเราจะหารในการหารยาวนะครับคุณครูสร้างบ้านไว้หนึ่งหลังครับบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านหารยาวอ่าบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านหารยาวนะครับหลังจากนั้นเราจะนำตัวตั้งครับ ไปไว้ในบ้าน ตัวหารเอาไว้หน้าบ้านนะครับตัวตั้งของเราคือเก้าสิบสองอ่า ตัวหารของเราคือสอง เวลาเราหารเราจะหารจากด้านซ้ายไปก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเลขตัวแรกที่เราจะทำการหารก็คือเลขเก้าคุณครูครับตอนนี้เก้ามันหารสองได้แล้วเพราะเก้ามันมีค่ามากกว่าสองนะครับเอ๊ะแล้วเก้าคูณอะไรได้สองบ้างครับมีไหมคุณครูครับจากที่ผมท่องไม่สุคูณไม่สองไม่เห็นมีนะแต่ที่ใกล้เคียงที่สุดที่คูณกันที่ใกล้เคียงเก้าที่สุดก็คือสองคูณสี่เท่ากับแปดครับอ่าสอง สี่ แปดนักเรียนครับเอาสี่ไว้ด้านบนเก้านะครับ และเอาแปดไว้ด้านล่างตรงนี้หลังจากนั้นนำมาลบกันลูกอ่านำเก้าลบกับแปดเอ เก้าลบแปดได้เท่าไหร่นะเก้าลบแปดคำตอบคือหนึ่งครับ อ่าเราได้หนึ่งนะครับหลังจากนั้นนักเรียนลูกหลังจากนั้นนักเรียนครับดึงสองลงมาครับอ่าดึงสองลงมาดึงสองลงมานะครับเพราะเมื่อกี้เราหารเลขเก้าใช่ไหมต่อไปเราจะหารเลขสองแต่พอดีเลขสองตัวนี้นะครับเขามีเศษอยู่เราต้องดึงสองลงมาร่วมกับเขาด้วยนะครับดึงสองลงมาตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็นสิบสองอ่ากลายเป็นสิบสองนะครับกลายเป็นสิบสองเอ สิบสองหารสองได้ไหมได้ครับแล้วสองคูณได้สิบสองบ้างลูกสองคูณได้สิบสองครับหกคูณสองนักเรียนบอกว่าครูเบนซ์ครับหกคูณสองเท่ากับสิบสองอ่านักเรียนก็เอาสิบสองใส่ด้านล่างเอาเครื่องหมายลบใส่นะครับหลังจากนั้นก็เอามาลบกันลูกสิบสองลบสิบสองเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษศูนย์คุณครูหารลงตัวครับอ้าวหารลงตัวได้ยังไงลูกเพราะหารไม่มีเศษครับเราได้ผลลัพธ์ที่ว่าเก้าสิบสองหารสองคำตอบคือสี่สิบหกเดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบพร้อมกันนะครับเวลาตรวจคำตอบอ่านักเรียนตั้งใจฟังนะลูกเวลาเราตรวจคำตอบนะครับตรวจคำตอบเขาทำยังไงนะใครจำได้บ้างครับเวลาตรวจคำตอบเวลาตรวจคำตอบเขาจะเอาผลลัพธ์ อ่าเอาผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือผลหารที่ได้มาลูกเอาผลลัพธ์ไปคูณกับอะไรลูกเอาผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหาร ตัวหารนะครับไม่ใช่ตัวตั้งนะลูกอ่าเอาผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหารคำตอบจะเท่ากับตัวตั้งครับอ่าคำตอบจะเท่ากับตัวตั้งถ้านักเรียนนำผลลัพธ์ไปหาอ่าไปคูณกับตัวหารคำตอบเท่ากับตัวตั้งแปลว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องครับเอ แล้วผลลัพธ์ของผมคืออะไรนะเมื่อกี้คุณครูสี่สิบหก แล้วตัวหารของผมคืออะไรตัวหารของนักเรียนก็คือสองใช่ไหมลูกหก สอง สิบสองใส่สองทดหน้าหนึ่ง สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเห็นไหมลูกตรงไหมครับตรงกับตัวตั้งนักเรียนไหม อ่าตรงแปลว่าเพราะฉะนั้นนักเรียนหารถูกต้องโอเคนะครับอันนี้คือการตรวจคำตอบนะครับนำผลลัพธ์ที่ได้มา ไปคูณกับตัวหารคำตอบจะเท่ากับตัวตั้งเสมอครับต่อไปตัวอย่างข้อที่สองครับลูกวิธีทำครับ นักเรียนบางคนว่าครูเบนซ์ครับผมรู้สึกชอบการหารขึ้นมาเลยเพราะมันง่ายมากเลยครับครูนี่เห็นไหมลูกนักเรียนต้องตั้งใจนะครับ เราสร้างบ้านหนึ่งหลังครับบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านหารยาวบ้านหารยาวของเราครับ บ้านหารยาวบ้านหารยาวนะลูกนะ นักเรียนเขียนสวยๆนะครับบ้านหารยาวอันนี้คือสัญลักษณ์ของการหารยาวนะครับเอ๊ะแล้วเราจะเอาอะไรใส่ในบ้านนะครับตัวตั้งของเราคือหกสิบแปดอ่า ตัวหารของเราคือสี่อ่าเรามาดูทีละตัวครับเอ๊ะหกหารสี่ได้ไหมได้ครับครูเบนซ์เพราะหกมันมากกว่าสี่แต่ไม่มีสี่ตัวไหนคูณได้หกแต่มีที่ใกล้เคียงครับก็คือสี่คูณหนึ่งเท่ากับสี่เพราะสี่คูณสองมันเป็นแปดมันเกินหกใช่ไหมครับลูกเพราะฉะนั้นผมเลยเอาสี่คูณหนึ่งครับอ่าสี่หนึ่งสี่หลังจากนั้นเอามาลบกันลูกหกลบออกสี่เหลือเท่าไหร่ครับหกลบสี่ก็เหลือสองนักเรียนเอาสองใส่ด้านล่างลูก เอาสองใส่ด้านล่างหลังจากนั้นดึงได้ลงมาลูกดึงแปดลงมาครับครู ดึงแปดลงมานะลูกนะดึงแปดลงมา ดึงแปดลงมานะครับต่อไปครับ ยี่สิบแปดหารสี่เอ สี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปดบ้างลูกมีไหม สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปดครับครูเบนซ์อ่ามีครับก็คือสี่เจ็ดใช่ไหมลูกนักเรียนเอาเจ็ดใส่ตรงนี้และเอายี่สิบแปดใส่ด้านล่างหลังจากนั้นเอามาลบกันครับลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ครับครูก็ต้องเหลือเศษศูนย์ใช่ไหมลูกอ่า เหลือเศษศูนย์เรามาหาผลลัพธ์ด้วยกันสิอ่าเรามาตรวจคำตอบสิ เมื่อกี้เราได้ผลลัพธ์ก็คือสิบเจ็ดใช่ไหมครับอ่าเวลาคุณครูบอกว่าตรวจคำตอบทำยังไงนะครับเอาผลลัพธ์ที่ได้มา ไปคูณกับตัวหารนะครับตัวหารของเราก็คือสี่ดูซิว่าสิบเจ็ดคูณสี่คำตอบจะตรงกับตัวตั้งของเราไหม อ่าตรงไหมลูกเจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดหน้าสองครับครูเบนหนึ่งคูณสี่เป็นสี่ใช่ไหมครับสี่บวกสองเป็นหกครับตรงเป๊ะเลยครับครูเบนหกสิบแปดอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้แปลว่าเราหารถูกต้องอันนี้เขาเรียกว่าการหารลงตัวนะครับลูกหารลงตัวเพราะอะไรเพราะหารไม่มีเศษเศษเป็นศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปลุยข้อที่หนึ่งพร้อมกันครับลูก อ่าข้อที่หนึ่งมาแล้วครับอ้าวเขาทำบ้านหารยาวให้เราเรียบร้อยลูกโจทย์ข้อหนึ่งเขาบอกว่าห้าสิบสี่หารกับสาม ห้าสิบสี่หารสามนะลูกนะห้าหารสามได้ใช่ไหมครับสามคูณอะไรได้ห้าบ้างที่ใกล้เคียงก็คือสามคูณหนึ่งใช่ไหมครับนักเรียนเอาหนึ่งใส่ด้านบนลูก อ่า สามคูณหนึ่งเท่ากับสามหลังจากนั้นก็เอาห้าลบสามก่อนเนาะนักเรียนอย่าลืมลบนะครับเอาห้าลบสามก่อนเอ ห้าลบสามเหลือสองครับครูอ่าห้าลบสามเหลือสองหลังจากนั้นผมจะทำยังไงต่อนะนักเรียนครับดึงเลยลงมาลูกดึงสี่ลงมาดึงสี่ลงมาใช่ไหมครับ เอ แล้วสามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่บ้าง สามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสาม เจ็ดยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับสามแปดยี่สิบสี่อ่านักเรียนเอาแปดใส่ตรงนี้เนาะและเอายี่สิบสี่ใส่ด้านล่างหลังจากนั้นเราทำอะไรกันลูกเอามาลบกันครับเหลือเศษศูนย์อ่านักเรียนครับขีดเส้นให้เขาหน่อยเราจะได้ดูออกนะลูกอ่าเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้อันนี้คือเศษศูนย์ครับปืดปืดอ่าทำให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเราได้ผลลัพธ์ที่ว่าผลลัพธ์ของเราอยู่ตรงไหนนะอยู่ด้านบนเนาะก็คือสิบแปดลูก ผลลัพธ์ของเราคือสิบแปด ใช่ไหมครับผลลัพธ์ของเราคือสิบแปดนะเขาบอกว่าให้เราตรวจคำตอบด้วยอ่าได้เลยครับเราก็เอาสิบแปดของเราไปคูณกับอะไรลูก สิบแปดไปคูณกับสามเนาะว่าจะได้เท่ากับห้าสิบสี่หรือไม่เอามาตรวจคำตอบพร้อมกันครับสิบแปดคูณสาม แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ใส่สี่ทดหน้าสองครับหนึ่งคูณสามเป็นสาม สามบวกกับสองก็กลายเป็นห้าครับเป็นห้าสิบสี่ลูกห้าสิบสี่ตรงกับตัวตั้งไหมตรงเป๊ะครับคุณครูอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปข้อที่สองครับลูก ข้อที่สองครับแปดสิบห้าหารห้าครูเบนซ์ครับแปดหารห้าได้เพราะแปดมากกว่าห้าแต่ไม่มีห้าตัวไหนที่คูณได้แปดแต่มีที่ใกล้เคียงครับก็คือห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้าครับ นักเรียนเอาหนึ่งใส่ตรงไหนลูกเอาหนึ่งใส่ด้านบนใช่ไหมลูกมันจะเป็นความสัมพันธ์กันนักเรียนดูนะหนึ่งคูณห้านักเรียนเอาห้าใส่ด้านล่างลูกหนึ่งคูณห้าเท่ากับห้าหลังจากนั้นลูกเอาลบกันเนาะลบกันแปดลบห้าเหลือสามครับ เอ๊ะเหลือสามแล้วผมทำยังไงต่อนะเราเหลืออีกหนึ่งตัวก็คือเลขห้านักเรียนดึงห้าลงมาลูกดึงห้าลงมาครับ ดึงห้าลงมาดึงดาวลูกดึงดาวอ่าห้าคูณอะไรได้สามสิบห้าบ้างมีไหม ห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดครับครูเบนซ์เจ็ดห้าสามสิบห้านักเรียนเอาสามสิบห้าใส่ด้านล่างนะลูกหลังจากนั้นเอาลบกันครับเหลือเศษศูนย์ผลลัพธ์ของเราก็คือสิบเจ็ดครับเพราะฉะนั้นแปดสิบห้าหารห้าคำตอบคือสิบเจ็ดครับลูกคือสิบเจ็ดนะครับอ่านักเรียนครับใส่ขีดให้เขาให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้รู้อ่าว่าเลขเข้ามาจากไหนบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ้าวแล้วเขาให้เราตรวจคำตอบได้เลยเราก็เอาอะไรครับสิบเจ็ดไปคูณกับตัวหารของเราตัวหารของเราคือห้าใช่ไหมครับอ่าเรามาตรวจคำตอบพร้อมกันครับสิบเจ็ดคูณกับห้า เจ็ด ห้า สามสิบห้าใส่ห้าทดหน้าสาม หนึ่งคูณห้าเป็นห้าบวกกับสามก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปดเป็นแปดสิบห้า แปดสิบห้าตรงกับตัวตั้งไหมครับตรงเป๊ะเลย โอเคนะครับต่อไปข้อที่สามครับ ข้อที่สามโจทย์บอกว่าอย่างไรลูกเจ็ดสิบหกหารสี่คู่ครับเจ็ดหารสี่ได้เพราะเจ็ดมากกว่าสี่แต่ไม่มีนะครับสี่คูณแล้วได้เจ็ดเลยแต่ที่ใกล้เคียงคืออะไรลูกสี่ หนึ่ง สี่นักเรียนเอาหนึ่งใส่ตรงนี้ครับ เอาสี่ใส่ด้านล่างครับหลังจากนั้นเอาลบกันเจ็ดลบสี่เหลือศูนย์ อ้าว เจ็ดลบสี่อ้าวขออภัยครับเจ็ดลบสี่เหลือศูนย์ได้ยังไงเจ็ดลบสี่เหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามนะครับอ้าวคุณครูเบอร์หรือเปล่าเนี่ยนะครับเจ็ดลบสี่เหลือสามนะครับเจ็ดลบสี่เหลือสามนะครับลูกหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นนักเรียนพอนักเรียนลบกันใช่ไหมลูกนักเรียนดึงอะไรลงมาครับดึงหกลงมา อ้าวดึงหกลงมาครับ ดึงหกลงมา อ้าวสี่คูณอะไรได้สามสิบหกครับสี่คูณอะไรได้สามสิบหกลูกมีไหมครับสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่คูณเก้าครับครูเบนซ์ครับได้สามสิบหกหลังจากนั้นเรียนเอาลบกันลูกสามสิบหกลบสามสิบหกเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษศูนย์อ่า สามสิบหกลบสามสิบหกเหลือเศษศูนย์นั่นเองครับอ่าเรามาขีดเส้นให้เขาสิ ขีดเส้นให้เขาก่อนนะครับ ปืดอ่าโอเคนะครับอันนี้เหลือเศษศูนย์เพราะฉะนั้นเราได้ผลลัพธ์ก็คือสิบเก้าใช่ไหมลูกเราได้ผลลัพธ์ก็คือสิบเก้า เขาให้เราตรวจคำตอบอีกแน่นอนเลยอ้าวได้เลยเราก็เอาสิบเก้าไปคูณกับอะไรลูกสิบเก้าคูณกับสี่ดูซิมันจะตรงกับตัวตั้งของเราไหมสิบเก้าคูณกับสี่ครับลูกเก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหกใส่หกทดหน้าสามใช่ไหมครับหนึ่งคูณสี่เป็นสี่นะครับสี่บวกสามก็เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดสิบหกตรงกับตัวตั้งตรงเป๊ะเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปข้อที่ข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่โจทย์บอกว่าเก้าสิบหกหารหกคุณครูครับเก้าหารหกได้เพราะเก้ามากกว่าหกครับเอแล้วหกคูณอะไรได้เก้าบ้างไม่มีครับแต่มีที่ใกล้เคียงก็คือหกคูณหนึ่งครับหกคูณหนึ่งเป็นหกลูกนักเรียนใส่หนึ่งตรงนี้เอาหกใส่ด้านล่างหลังจากนั้นเอาเก้ากับหกลบกันเก้าลบหกเหลือสามใช่ไหมครับอ่าเหลือสามหลังจากนั้นทำยังไงต่อนะ ดึงหกลงมา เอาหกลงมาเนาะเอ สามสิบหกหารหก หกคูณอะไรได้สามสิบหกบ้างลูกหกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกเอาหกใส่ด้านล่างเอาหกใส่ด้านบนเอาสามสิบหกใส่ด้านล่างครับหลังจากนั้นเอาลบกันเหลือเศษศูนย์ครับอ่าลบกันเหลือเศษศูนย์นะนักเรียนนะ อ่าลบกันเหลือเศษศูนย์เพราะฉะนั้นจะทำให้เราได้คำตอบที่ว่าหกสิบเก้าสิบหกหารหกคำตอบก็คือสิบหกครับตรวจคำตอบได้ง่ายเอาสิบหกไปคูณกับอะไรลูกสิบหกคูณหกอ่ามาตรวจคำตอบพร้อมกันครับ สิบหกคูณหก หกหกสามสิบหกใส่หกทดหน้าสาม หนึ่งคูณหกเป็นหกบวกสามก็เป็นเก้านะครับเป็นเก้าสิบหกตรงไหมครับตรงเป๊ะครับคุณครู โอเคครับต่อไปหน้าที่สิบสองลูกหน้าที่สิบสองครับ เก้าสิบแปดหารเจ็ด เก้าหารเจ็ดได้ครับคุณครูมีเจ็ดที่คูณได้ใกล้เคียงเก้าที่สุดก็คือเจ็ดคูณหนึ่งนักเรียนเอาหนึ่งใส่ด้านบนเนาะ เอาเจ็ดใส่ด้านล่างลูกหลังจากนั้นเอาเก้าลบกับเจ็ดครับเก้าลบเจ็ดเหลือสองอ่าเหลือสองเสร็จนักเรียนทำยังไงต่อลูกดึงแปดลงมาครับดึงแปดลงมานะอย่าลืมนะครับดึงแปดลงมานะครับหลังจากนั้นเอายี่สิบแปดไปหารกับเจ็ดครับเจ็ดคูณได้ยี่สิบแปดบ้างเอาท่องสูตรคูณแม่เจ็ดสิเจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเจ็ดคูณสี่ครับคุณครู เจ็ดสี่ยี่สิบแปดอ่ามีด้วยหลังจากนั้นเอาลบกันเนาะยี่สิบแปดลบยี่สิบแปดเหลือเศษศูนย์ครับอ่าเดี๋ยวเศษศูนย์ เหลือเศษศูนย์นะครับนักเรียนเหลือเศษศูนย์ถ้าเศษศูนย์เขาเรียกว่าเป็นการหารอะไรครับหารลงตัวนักเรียนนะเพราะฉะนั้นเราได้ผลลัพธ์ก็คือสิบสี่ตรวจคำตอบครับเอาสิบสี่ทำอะไรนะสิบสี่ไปคูณกับเจ็ดครับสิบสี่คูณเจ็ดใช่ไหมอ่าตรวจคำตอบสิสิบสี่คูณเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่แปดทดหน้าสองใช่ไหมครับหนึ่งคูณเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้านะครับเป็นเก้าสิบแปดอย่างนี้เป็นต้นนะครับโอเคครับต่อไปลูกต่อเลยนะข้อที่หกครับแปดสิบแปดหารแปด แปดหารแปดได้ครับคุณครู นะครับแปดหารแปดได้นักเรียนจำไว้ขึ้นใจเลยถ้าตัวเลขที่เหมือนกันคูณกันคำตอบจะเท่ากับหนึ่งเสมอร้อยหารร้อยได้หนึ่งนะครับอ่าร้อยหารร้อยก็ได้หนึ่งนะครับเพราะตัวมันเหมือนกันนักเรียนเนาะแต่แปดสิบแปดหารแปดไม่ได้หนึ่งนะนักเรียนดูดีๆนะครับแปดหารแปดตัวแรกได้ครับคุณครูเบนซ์ แปดหารแปดได้เท่าไหร่ลูกเอ๊ะแล้วแปดคูณอะไรได้แปดบ้างแปดคูณหนึ่งครับครูเท่ากับแปดนักเรียนเอาลบกันเพราะฉะนั้นเหลือเศษศูนย์นะครับดึงเลยลงมาลูกดึงแปดลงมา อ้าวแปดหารแปดได้ไหมได้ครับเพราะมันไม่ได้น้อยมันเท่ากันแล้วแปดคูณอะไรได้แปดบ้างก็แปดคูณหนึ่งไงตอนนี้ก็เอาหนึ่งสี่ตัวหนึ่ง อ่าก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็นแปดหลังจากนั้นลบกันเหลือเศษศูนย์เราได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับได้ผลลัพธ์ของเราก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะครับเราได้ผลลัพธ์ก็คือสิบเอ็ดใช่ไหมครับ อ่าผลลัพธ์ของเราคือสิบเอ็ดนะครับเราก็จะตรวจคำตอบครับเอาสิบเอ็ดไปคูณกับแปดอ่าสิบเอ็ดคูณแปด สิบเอ็ดคูณแปดลูกอ่าก็คือแปดสิบแปดใช่ไหมลูกแปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปดตรงเป๊ะเลยครับครูอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปข้อที่เจ็ดครับ แปดสิบสี่หารสามครูเบนครับแปดหารสามได้เพราะแปดมากกว่าสามแล้วสามคูณได้แปดบ้างลูกมีไหมสามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้ามีครับที่ใกล้เคียงก็คือสามคูณสองครับครู สามคูณสองเป็นหกครับครูเบนอ่าหลังจากนั้นเราเอาแปดลบหก แปดลบหกเหลือสองครับลูกอ่าแปดลบหกเหลือสองหลังจากนั้นนักเรียนทำยังไงต่อครับดึงสี่ลงมาครับดึงสี่ลงมาเอ๊สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่หารสามได้เนาะสามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามแปดยี่สิบสี่ลูกอ่ามีครับสามคูณแปดเท่ากับยี่สิบสี่ลบกันยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่เหลือศูนย์ใช่ไหมครับนี่ โอเคนะครับ ลบกันเหลือศูนย์ครับผม โอเคครับลูกเราได้ผลลัพธ์ก็คือเท่าไหร่นะครับยี่สิบแปดอ่าเรามาตรวจคำตอบสิตรวจคำตอบทำยังไงนะลูกเอายี่สิบแปดไปคูณกับอะไรไปคูณกับสามเอาผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหารใช่ไหมครับเอาคูณด้วยกันสิลูกยี่สิบแปดคูณสาม แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ใส่สี่ทดหน้าสอง สองสามหก หกบวกสองเป็นแปดครูเบนซ์ครับตรงเป๊ะเลยตรงกับตัวตั้งเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปข้อที่แปดลูก เก้าสิบสี่หารสอง เก้าสิบสี่หารสองครูครับเก้าหารสองได้พอเก้ามากกว่าสองแล้วเก้าคูณได้สองบ้างลูก สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้าสิบเพราะฉะนั้นที่ใกล้เคียงก็คือสองคูณสี่ใช่ไหมครับสองสี่แปดครับเอาแปดใส่ด้านล่าง เก้าลบออกแปดเหลือหนึ่งครับหลังจากนั้นดึงสี่ลงมา สิบสี่หารสองเอสองคูณอะไรได้สิบสี่บ้างผมจำได้ครับสองคูณเจ็ดครับครูเท่ากับสิบสี่หลังจากนั้นเอาสิบสี่ลบสิบสี่เหลือเศษศูนย์นั่นเองครับ เหลือเศษศูนย์นะครับลูกอ่าเราดูซิเดี๋ยวเรามาตรวจคำตอบเนาะเราได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ลูกผลลัพธ์ของเราคือสี่สิบเจ็ดนะครับเราตรวจคำตอบเราก็ต้องเอาสี่สิบเจ็ดไปคูณกับตัวหารของเราก็คือสองดูซิลูกว่าคำตอบจะเท่ากับเก้าสิบสี่ไหมสี่สิบเจ็ดคูณกับสองนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ใส่สี่นะครับทดหน้าหนึ่ง สี่ สอง แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับเป็นเก้าสิบสี่ตรงเป๊ะเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนพอทำได้ใช่ไหมครับลูก ต่อไปครับกิจกรรมหน้าสุดท้ายของเราในชั่วโมงนี้ครับ เขาบอกว่าหาผลหารด้วยการหารยาวนะครับลูกข้อหนึ่งมาเลย นะครับเอาเก้าสิบเก้าไว้ในบ้านเนาะลูกเนาะแล้วเอาเก้าไว้หน้าบ้านครูเบนซ์ครับเก้าหารเก้าได้ไหมมันไม่ได้น้อยกว่าครับมันเท่ากันและเก้าคูณอะไรได้เก้าบ้างมีไหมเก้าคูณหนึ่งไงครูนักเรียนเอาหนึ่งใส่ด้านบนใช่ไหมลูกเอาเก้าใส่ด้านล่างเก้าลบเก้าเหลือศูนย์หลังจากนั้นดึงเก้าอีกตัวลงมาครับ เอาเก้าคูณได้เก้านะครับเก้าคูณหนึ่งเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นเลยก็เอาเก้าลบเก้าเหลือเศษศูนย์ครับอ่าเหลือเศษศูนย์ผลลัพธ์ของเราก็คือสิบเอ็ดลูกเราตรวจคำตอบไหมได้เลยครับคุณครูเอาสิบเอ็ดไปคูณกับอะไรครับสิบเอ็ดคูณเก้าใช่ไหมครับสิบเอ็ดคูณเก้าเท่ากับเก้าสิบเก้าอ่าสิบเอ็ดคูณเก้าเท่ากับเก้าสิบเก้านะครับ ต่อไปครับต่อไปข้อที่สองลูกข้อสอง แปดสิบหกนะครับหกสิบแปดครับหกสิบแปดหารสี่ หกสิบแปดหารสี่ครับลูกหกหารสี่ได้ใช่ไหมครับเอ๊แล้วสี่คูณได้หกบ้าง นะครับสี่คูณได้หกบ้างสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดเพราะฉะนั้นที่ใกล้เคียงก็คือสี่ หนึ่ง สี่นักเรียนเอาหนึ่งเสร็จตรงนี้เนาะแล้วเอาสี่ใส่ด้านล่างหลังจากนั้นครับเอาหกลบกับสี่ หกลบสี่เหลือเศษสองครับลูกเหลือเศษสองหลังจากนั้นนักเรียนดึงแปดลงมาครับดึงแปดลงมาสี่คูณอะไรได้ยี่สิบแปดบ้างสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ดครับครู สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดหลังจากนั้นนักเรียนเอายี่สิบแปดลบยี่สิบแปดคำตอบคือเศษศูนย์ใช่ไหมครับเศษศูนย์ตรงนี้อ่าเราได้ผลลัพธ์ก็คืออะไรครับผลลัพธ์ของเราก็คือ สิบเจ็ดนะผลลัพธ์ของเราคือสิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจคำตอบในคลิปครูลืมขีดเส้นตรงนี้ด้วยนักเรียนอย่าลืมนะครับลูกทำให้เป็นนิสัยนะครับอ่าขีดเส้นตรงนี้ก็คือต่อไปก็จะเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับผลลัพธ์ที่เราได้เราก็จะเอาสิบเจ็ดไปคูณกับตัวหารของเราก็คือสี่ครับ ดูสิมันจะตรงกับตัวตั้งไหมสิบเจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดใส่แปดทดหน้าสอง หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ สี่บวกสองนะครับสี่บวกสองเป็นหกเป็นหกสิบแปดตรงเป๊ะครับครูอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปครับอ่าอีกสองข้อจะเสร็จแล้วลูกเก้าสิบหารห้าครับเอาเก้าสิบไว้ในบ้านเอาห้าไว้หน้าบ้านใช่ไหมครับ เก้าหารห้าได้ครับครูพอเก้ามากกว่าห้าและห้าคูณอะไรเก้าบ้างลูกห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบเพราะฉะนั้นที่ได้ก็คือห้า หนึ่งครับคุณครูครับเพราะห้า สองมันเกินห้า หนึ่ง ห้า เก้าลบห้าเหลือสี่ใช่ไหมลูกหลังจากนั้นดึงศูนย์ลงมาครับ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบบ้างมีไหมครับ ห้าคูณอะไรได้สี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปดครับคุณครู ห้า แปด สี่สิบนักเรียนเอาสี่สิบใส่ครับหลังจากนั้นเอาสี่สิบลบสี่สิบเหลือเศษศูนย์ครับเพราะฉะนั้นเก้าสิบหารห้าคำตอบคือสิบแปดครับตรวจคำตอบง่ายๆก็คือเอาสิบแปดไปคูณกับตัวหารของเราก็คือห้าครับเอามาตรวจคำตอบสิ สิบแปดคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าสิบแปดคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่แปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์ทดหน้าสี่ หนึ่งคูณห้าเป็นห้าบวกสี่ก็เป็นเก้าเป็นเก้าสิบตรงเป๊ะไหมลูกตรงเป๊ะครับครู โอเคนะครับลูก เห็นไหมครับไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายมากใช่ไหมครับผม ง่ายมากๆเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปข้อที่สี่ลูกแปดสิบหารแปดครับ เอาแปดสิบไว้ในบ้าน เอาแปดไว้หน้าบ้าน แปดหารแปดได้ไหมได้ครับ เพราะแปดคูณได้ได้แปด แปดคูณหนึ่งไงครับครูอ่าตอนนี้ก็เอาแปดใส่ครับ หลังจากนั้นเอาลบกันก็เหลือเท่าไหร่ครับลูก เหลือศูนย์นักเรียนดึงศูนย์ลงมา เอาแล้วศูนย์คูณอะไรได้แปดบ้างลูกก็ศูนย์คูณศูนย์ไง นะครับแปดคูณศูนย์ไงครับใช่ไหมครับไม่ใช่ศูนย์คูณศูนย์นะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นศูนย์ศูนย์นักเรียนนะ อ่าก็เป็นศูนย์ครับ อันนี้ก็ใส่ศูนย์ไปเลยลูก อ่าใส่ศูนย์ลงไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่หาได้นะครับ อันนี้ก็เหลือศูนย์ใช่ไหมครับ ก็คือสิบนั่นเองครับ ก็คือสิบนะครับ แปดสิบหารแปดได้สิบใช่ไหมครับลูกแปดสิบหารแปดได้สิบนะครับ เพราะฉะนั้นเราตรวจคำตอบง่ายก็คือเอาสิบคูณกับแปดเนาะ สิบคูณแปดก็เท่ากับแปดสิบโอเคนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับลูก อันนี้เป็นการหารที่มีตัวตั้งสองหลักนะครับลูก ตัวตั้งสองหลักแล้วเป็นยังไงต่อ ตัวหารเท่าไหร่ครับ ตัวหารหนึ่งหลักนะครับ แล้วผลหารที่ได้มาได้สองหลัก นักเรียนสังเกตด้วยนะครับ ว่าทำไมมันหารได้สองหลัก เพราะตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันมีมากกว่าตัวอะไรครับ มีมากกว่าตัวหารใช่ไหมครับ มันเลยหารได้ โอเคนะครับ อย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะครับ วันนี้คุณครูฝากความรู้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ